ครับ วันนี้ครับพาเด็กๆ มาเล่น มาเที่ยวชายเลจะนะอีกครั้งครับ วันนี้คลื่นก็ไม่แรงครับ บริเวณนี้มีหอยเสียบด้วยครับ เด็กๆ กำลังหาหอยเสียบอยู่นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศครับ ได้อะไรไหมลูก หอยอะไร หอยปิ่นโตเหรอ มีหอยเสียบไหม อันนี้ก็มีที่จับปลาด้วยครับ มีกองไก่ด้วยครับบนข้างบนนี่ครับ เด็กๆ ครับสนุกครับ ซาฟิล่าครับ ซาฟิล่า ซาฟิล่าครับ ผูกจุกสองข้าง เด็กๆ ชาวฟิล่าผูกจุกสองข้างครับ นั่น นั่น เดินลงทะเลแล้ว เดินลงทะเลแล้วโด ไปแล้ว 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 จาฟีล่ากับซากีล่า ซาฟีล่า ซากีล่า ชื่อคล้ายๆ กันครับ เด็กๆ เล่นน้ำทะเลครับ ด้านนอกนี้มีเรือด้วยครับ นี่ครับ เด็กดำน้ำ ดิ้นหัดว่ายน้ำเลย หัดว่ายน้ำ มีหอยไหม ลองหาหอยเลยดิ หอยเสียบ หอยเสียบ หาหอยเสียบเร็ว มีไหมหอยเสียบ หายังไงอะ หอยเสียบหายังไงอะ
หาหอยเสียบกินเลยวะ
เออ เดี๋ยวพาไปต้ม เดี๋ยวพาไปต้ม เร็ว หาหอยเสียบเร็ว หาหอยเสียบ เดี๋ยวพาไปต้ม ใช่ไหม ฮะ หาแก้วเร็ว อันนี้ก็เรียกว่าปูเสฉวน ปูเสฉวนมันทำการย้ายบ้าน มันย้ายบ้านเข้าไปในเปลือกหอย แต่ว่าเปลือกหอยเยอะแยะ แต่ว่านี่เราจะหาหอยเสียบแหละ ปูเสฉวนนี่ก็กินได้บ่นี่ ปูทะเลนี่ทำไมกินไม่ได้ ไปทอดดู เอาจับมา จับมา หาหอยเสียบมาเลย น้องน่านเล่นทรายครับ เล่นทรายครับ โอ้โห นี่ครับ เด็กใส่สีชมพู นู้นสองคนครับ น่า ซาฟีล่ากับซากีล่า นี่เด็กๆ เยอะเลยครับ นี่ครับ ผู้คนมาเล่นน้ำครับ เด็กๆ ชอบกับของแบบนี้ครับ มีทิวสนด้วยครับ บรรยากาศดีครับที่นี่ครับ ไม่น่าเชื่อครับ นี่ขยะไม่มีนะ น่าจะมีคนเก็บนะ ผมว่าชายทะเลที่นี่มันมีมิตินะ มันสบายกว่าทะเลไอ้แหลมสมิหลาอีกนะ แต่ว่ามันเป็นทะเลเดียวกัน แต่ว่ามันเป็นคนละหาด คนไม่เยอะที่นี่ แต่ว่าเข้ามายากหน่อย ไกลๆ จะเป็นเกาะขาม ระวังปลาฉลามมัน ไม่กลัว ระวังปลาฉลามนะ <laughs>
แต่เมื่อกี้สร้างสีที่ให้ไอ้นี่ก่อน
อะไร เร็วเลย หาหอยเสียบเร็ว แต่ว่าแถวนั้นน่าจะมีปลากระบอกนะ <laughs> ดิ้น ดิ้นวัดเอาไอ้น้ำ ดิ้นไม่ต้องงัดก็ได้เลย น้ำเค็มเข้าปาก มาจับหอยนี่มา มีไหมหอยเสียบอ่ะ พาไปต้ม